กายภาพบำบัดเที่ยงวันวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดแนะนำถึงการแก้ปัญหานะคะ ในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ที่มีปัญหาเรื่องการแสดงสีหน้าความรู้สึก เช่นการยิ้มหรือหัวเราะนะคะ วิธีการนะคะ เราจะนวดนะคะ ให้เหยียดปากสลับกับห่อปาก โดยใช้นิ้วโป้งทั้งสอง กดลงที่มุมปากขวา ซ้าย แล้วนวดลากออก เหยียดสลับกันไปมานะคะ ลากเข้าลากออกค่ะ ประมาณห้าครั้ง ท่าต่อมานะคะ ก็คือนวดเหยียดและยกมุมปากขึ้นนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ ยกมุมปากทั้งซ้ายและขวาและนวดลากไปตามแนวเฉียงออกไปทางใบหูค่ะ